แกะกล่อง smartwatch จาก goojodoq ราคาหลักร้อยที่วัดความดันโลหิตสูงได้ รวมไปถึง heartrate และ Spo2 เป็นไงมาดูกันเลย smartwatch จาก goojodoq นะครับที่ราคาหลักร้อยต้นๆนะ แต่บอกได้คำเดียวนะครับว่า smartwatch ราคาแพงๆยังไม่มีฟังก์ชันนี้เลยนะครับมานะครับเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับเจ้า goojodoq smartwatch นะครับ ที่ชาร์จนะครับ แกะออกมาจากกล่องนะครับ เราก็จะเจอกับตัวเรือนนะครับ ที่เบาสบายนะครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นแบบนี้กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด เชียวนะ ตัวนี้มี heartrate นะครับ วัดความดันโลหิตก็ได้ และก็มี Spo2 นะครับ Apple Watch ยังทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะ จอเนี่ยเป็นแบบ Retina นะ มีความคมชัดสุดๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ สามารถใช้งานนะครับ ได้ยาวนานถึง เจ็ด วันเลยนะ หรือจะเปิดโหมด Standby ก็อยู่ได้ถึง สามสิบ วันเลยทีเดียวนะครับ พอเราสวมใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฮไลท์เด็ดของ goojodoq Smart Watch รุ่นนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะพลิกหน้าจอเพื่อให้หน้าจอติดได้นะครับ เท่มากๆ แล้วก็ทำงานได้ดีมากๆด้วยนะเราลองมา sync กับโทรศัพท์ดูนะว่าจะสามารถใช้งานยังไงได้บ้าง การ sync ข้อมูลนะง่ายๆ ก็แค่ใช้แอปที่ชื่อว่า Dafit นะครับ พอเปิดมาแล้วนะครับ ก็ไปที่นาฬิกานะ แล้วทำการเพิ่มอุปกรณ์ได้เลย จะเจอขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็กดเชื่อมนะครับ ข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถไปที่ Watch Face นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปที่ Gallery นะสำหรับใน Gallery เนี่ย ก็จะมีหน้าจอ Watch Face สวยๆ ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ติดตั้งได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดของ goojodoq Smart Watch เรือนนี้นะครับ ก็คือมีนี่ครับ วัดความดันโลหิตในเลือดนะครับ ซึ่ง smartwatch ราคาเป็นหมื่นยังทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะอ่ะอย่างของผมนะครับก็ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ หรือเราจะวัด heart rate นะครับ เราก็วัดได้ครับง่ายๆเลย rate ผมนะก็อยู่ที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้าเองนะครับ ใช้ Spo2 ในการวัดออกซิเจนในเลือดก็ได้นะ ทูผม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ sync ข้อมูลนะ เรายังสามารถที่จะอ่านข้อความอ่านข้อความภาษาไทยได้ไม่มีปัญหาเลยนะ การใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์เราก็สามารถทำได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็สามารถควบคุมถ่ายภาพได้แล้ว ถ้าเราปัดขวาเนี่ยก็จะบอกได้นะว่าเราวันนี้เราเดินไปแล้วเท่าไหร่นะครับมานะครับ ก็จะเป็นการ shortcut key ต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้ก็เชื่อมกับบลูทูธเรียบร้อยเลย อื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับ ก็สามารถกดเล่นเกมได้เลยนะ หรือแม้แต่การเช็ค step การก้าวเดิน รุ่นนี้ก็ยังสามารถทำได้นะครับสำหรับโหมดออกกำลังกายนะก็บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ คุ้มสุดๆเลยแหละสำหรับนาฬิกาเรือนไม่ถึง ห้าร้อย บาทที่ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้นะครับว่าราคาหลักร้อยที่สามารถวัดความดันโลหิตได้เนี่ยเทพสุดๆแล้วนะครับในราคานี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถซื้อจากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ